เสียงปืนดังสะท้อนอยู่ในหุบเขา ควันสีดำลอยขึ้นจากท้องฟ้า ดินสั่นสะเทือนใต้เท้าเขา ทุกก้าวเหมือนย่ำอยู่บนความตาย เขายืนอยู่ท่ามกลางความโหดร้าย แสงไฟจากระเบิดสาดส่องบนใบหน้า เหงื่อไหลซึมลงบนหน้ากากฝุ่น เสียงกรีดร้องของทหารดังแทรกในหู ลมพัดพากลิ่นควันและเลือด หัวใจเต้นรัวราวกับจะหลุดออกมา มือสั่นจับปืนแน่น แต่สมองยังคงเย็นและตื่นตัว เขาเดินผ่านซากรถถังที่ไม่เกรียม เศษซากโลหะกระเด็นเข้าหน้า ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนอยู่ในฝันร้าย เสียงระเบิดใกล้เข้ามาทุกวินาที สายตาของเขาพบเพื่อนทหารล้มลง ร่างไร้วิญญาณนอนหงายกลางสนามรบ ความเงียบเข้าปกคลุมหลังเสียงระเบิด แต่ความตายยังคงเคลื่อนไหวรอบตัว เขารู้สึกถึงแรงกดดันที่กดทับอก เหมือนโลกทั้งใบมอบความชั่วร้ายให้เขา ทุกคำสั่งทุกการตัดสินใจ ตกอยู่บนบ่าของเขาเพียงผู้เดียว เสียงฝีเท้าศัตรูใกล้เข้ามา หัวใจเต้นแรงจนเหมือนระเบิดตัวเอง เขาต้องเลือกระหว่างชีวิตและความถูกต้อง ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความสยดสยอง เขาเงยหน้ามองท้องฟ้ามืดครึ้ม สายฟ้าผ่าลงมาราวกับฟ้าลงโทษ ความมืดและความหวาดกลัวรวมกัน กลืนกินทุกความคิดทุกความรู้สึก ร่างของเขาเริ่มสั่นจากความหนาวและความกลัว หูได้ยินเสียงเรียกชื่อที่ไม่รู้จัก แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น มีเพียงเขาและความโหดร้ายของสงคราม เสียงลมพัดแรงขึ้น พัดเอากลิ่นควันและเถ้าถ่านเข้าปะทะจมูก เขาได้ยินเสียงน้ำไหลเบาๆข้างสนามรบ แต่ความสงบชั่วขณะนั้นทำให้หัวใจเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม เขาก้าวช้าๆไปตามลำธารเล็ก น้ำสะท้อนแสงไฟจากระเบิดเป็นริ้วแดง ทุกก้าวเหมือนเดินผ่านกระจกแตก สะท้อนภาพอดีตและอนาคตที่พร่าเลือน ร่างกายเริ่มอ่อนแรง มือและเท้าสั่นจากความเหน็ดเหนื่อย แต่สมองยังคงชัดเจน ทุกเสียงทุกกลิ่นทุกภาพทุกความเจ็บปวด เขาได้ยินเสียงหัวเราะแปลกประหลาด ไม่ใช่มนุษย์แต่เหมือนเสียงจากความทรงจำเก่า เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ และเขารู้สึกถึงลมหายใจร้อนบนคอ ความมืดล้อมรอบจนเหมือนมีชีวิต ทุกสิ่งรอบตัวเงียบจนได้ยินหัวใจตัวเองเต้น เขาหยุดเดิน รู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองจากทุกทิศทาง ร่างกายแข็งทื่อ สมองเริ่มตระหนักว่าไม่มีทางหลบหนี เสียงหัวเราะนั้นก้องอยู่ในหัว กลืนกินความกลัวและความสับสน จังหวะการหายใจเริ่มไม่สม่ำเสมอ เขาได้ยินเสียงเรียกชื่อของเขาชัดเจน แต่ไม่มีใครอยู่ เพียงความโหดร้ายและความว่างเปล่า และในชั่วพริบตา ทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง โลกเหมือนหายใจช้า และเขาเข้าใจว่า ความสยดสยองทั้งหมดนั้น อยู่ไม่ใช่ข้างนอก แต่ทั้งหมดอยู่ในตัวเขาเอง ความมืดรอบตัวเริ่มหนาแน่นขึ้น เหมือนถูกก้อนหมอกหนักอัดร่างไว้ ทุกเสียงระเบิดทุกเสียงกรีดร้อง กลับกลายเป็นเพียงเสียงสะท้อนในหัวใจเขา เขาก้าวช้าๆไปข้างหน้า แต่เท้าเหมือนติดอยู่กับพื้นโคลนเหนียว สายตาสอดส่องทุกเงา ทุกเงาเหมือนมีชีวิตกำลังรอเขาอยู่ ลำแสงจากไฟระเบิดส่องกระทบเศษโลหะ สะท้อนเป็นเงาตัวเขาหลายร่าง แต่เงานั้นไม่เคลื่อนไหวเหมือนเขา มันยิ้มอย่างเย็นชาและหัวเราะในใจเขา ร่างกายแข็งทื่อจนแทบไม่รู้สึก แต่สมองยังจับความหวาดกลัวทั้งหมดได้ เสียงฝีเท้าของศัตรูใกล้เข้ามาอีกครั้ง แต่ไม่มีใครปรากฏตัว มีเพียงเงาและเสียงที่สะท้อนใจ เขาหันไปมองลำธาร น้ำสะท้อนใบหน้าของเขาเอง แต่ใบหน้านั้นไม่ใช่ของเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า และรอยยิ้มเย็นชาที่ไม่เป็นมิตร หัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะแตก เหงื่อไหลเป็นสาย ปากแห้งและลมหายใจติดขัด ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวาดกลัว และในชั่วพริบตา เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งสัมผัสหลังเขา มือเย็นเฉียบจากบ่าของเขา เสียงกระซิบดังขึ้นในหู บอกเขาว่า เขาอยู่เพียงลำพัง แต่ไม่เคยอยู่คนเดียวจริงๆ เขาหันตัวช้าๆ แต่ด้านหลังไม่มีใครอยู่ เพียงความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยความเย็นเยือก ลมพัดแรงจนใบไม้สั่นสะท้าน เหมือนโลกทั้งโลกกำลังหายใจรุนแรงไปพร้อมกับเขา เสียงกระซิบยังคงดังในหัว คำพูดไม่เป็นภาษา แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความตาย หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุอก ทุกเสี้ยววินาทีเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ร่างกายสั่นอย่างแรง เขาเห็นภาพเพื่อนทหารที่ล้มลง แต่พวกเขากลับลุกขึ้นยืน ดวงตาไร้ชีวิตจ้องมาที่เขา รอยยิ้มเย็นชาปรากฏบนใบหน้าแต่ละคน เสียงระเบิดและปืนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของเขา แต่หัวใจนั้นกลับไม่ใช่ของเขาเพียงอย่างเดียว เหมือนมีหัวใจหลายดวงเต้นพร้อมกันในอกเขา เขาก้าวถอยหลัง เท้ากระแทกกับหินและดิน แต่ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนถูกจับตา ร่างกายแข็งทื่อ สมองเริ่มพร่าเลือนระหว่างความจริงและฝันร้าย และเงาของตัวเขาเองก้าวออกจากลำธาร มองเขาด้วยดวงตาที่ไม่ใช่ดวงตาของเขา เสียงหัวเราะดังลั่นรอบตัว และทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนวน กลืนกินแสงเสียงและความเป็นตัวตนของเขา เขารู้ทันทีว่า สงครามไม่ใช่ข้างนอก สงครามอยู่ในตัวเขา และเขาไม่มีทางหนี ร่างของเขาเหมือนถูกดึงเข้ากลางความมืด ทุกสิ่งรอบตัวละลายเป็นเงาและควัน เสียงหัวเราะและกรีดร้องผสมกันเป็นหนึ่งเดียว จนแทบแยกไม่ออกว่าอะไรจริงอะไรฝัน เขาพยายามขยับมือ แต่มือหนักราวกับติดอยู่กับโลก ลมหายใจติดขัด เสียงหัวใจเต้นเป็นจังหวะเดียวกับเสียงระเบิดที่ไม่มีอยู่จริง ดวงตาเขาเบิกกว้าง เห็นร่างของตัวเองยืนอยู่ตรงหน้า แต่ร่างนั้นยิ้มเย็นชามากกว่าเขา ราวกับมันรู้ทุกความลับและความกลัวของเขา น้ำจากลำธารไหลเข้ามาในรองเท้า เย็นจนกระดูกสั่น แต่ร่างของเขากลับร้อนจัด ความกลัวแผ่ขยายไปทั่วร่างทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังลุกไหม้ทั้งภายในและภายนอก เสียงกระซิบค่อยๆเปลี่ยนเป็นคำพูดชัดเจน บอกว่าเขาไม่สามารถหนีได้ สงครามอยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในทุกการเต้นของหัวใจ และเขาไม่สามารถหายใจต่อไปโดยปราศจากมัน ร่างของเขาสะดุ้ง แต่ไม่สามารถเคลื่อนไหว ทุกความคิดและความทรงจำถูกบีบอัด กลืนกินความเป็นตัวตนเดิมของเขา เหลือเพียงความสยดสยองที่บริสุทธิ์ ดวงตาที่มองตัวเขาจากเงา เริ่มขยายใหญ่ รอยยิ้มเย็นชากว้างขึ้น และในวินาทีนั้น เขาเข้าใจ สงครามไม่เคยจบ มันไม่ใช่สถานที่ มันคือเขาเอง ร่างของเขาเริ่มละลายเข้าไปกับเงา ทุกเสียงทุกภาพรอบตัวรวมกันเป็นความมืดหนึ่งเดียว หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด ความกลัวและความเจ็บปวดผสมเป็นหนึ่งเดียว สายตาของเขาจับทุกสิ่งรอบตัวไม่ได้ เพียงเห็นแสงริบหรี่และเงาเคลื่อนไหว เสียงกระซิบเปลี่ยนเป็นคำสั่ง บังคับให้เขาก้าวไปข้างหน้า แม้รู้ว่าทุกก้าวอาจพาเขาเข้าใกล้ความตาย ร่างกายเย็นเฉียบและร้อนจัดในเวลาเดียวกัน ทุกความรู้สึกถูกขยายจนเกินขีดจำกัด เขาพยายามกรีดร้องแต่เสียงไม่ออก เหมือนความสยดสยองกลืนทุกคำพูดและลมหายใจ น้ำในลำธารรอบตัวเริ่มกลายเป็นสีดำ สะท้อนภาพอดีตและเหตุการณ์สงครามซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทุกรอยแผลทุกเสียงระเบิดทุกสายตาที่ตายไป กลับมาปรากฏชัดเจนตรงหน้าตัวเขา ร่างของเขาสั่นสะท้านจนแทบล้มลง แต่ความรู้สึกกลับบังคับให้ยืน ดวงตาที่ไม่ใช่ดวงตาของเขา ยังคงจ้องมาที่เขาอย่างเย็นชา และรอยยิ้มยังคงขยายกว้างขึ้นเรื่อยๆ เขารู้ทันทีว่า ไม่มีใครจะช่วยเขาได้ ความสยดสยองทั้งหมดเป็นของเขาเพียงคนเดียว และสงครามที่แท้จริง ไม่ใช่ระเบิดปืนหรือไฟ มันคือจิตวิญญาณของเขาเอง แต่ความมืดนั้นเหมือนมีชีวิต เคลื่อนไหวรอบตัว ราวกับพยายามกลืนทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไป เสียงหัวใจเขาเต้นดังลั่น แต่กลับกลายเป็นเสียงก้องสะท้อน ทุกจังหวะเหมือนถูกทุบด้วยค้อนเหล็ก ร่างกายชาและร้อนสลับกัน แต่เขาไม่สามารถถอยหรือวิ่งได้ ดวงตาเห็นภาพซ้ำไปซ้ำมา เพื่อนทหารที่ล้มลง เสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน ระเบิดที่ไม่เคยสงบ ทุกสิ่งถูกบีบอัดรวมเป็นหนึ่งเดียวในหัวเขา ร่างของเขาก้าวช้าๆไปข้างหน้า แต่เท้าเหมือนติดอยู่กับความทรงจำ มือพยายามจับอะไรบางอย่าง แต่มือกลับผ่านทุกสิ่งราวกับไม่มีตัวตน และแล้วเงาที่เป็นตัวเขาเองยื่นมือมาหา ดวงตาของเงานั้นเต็มไปด้วยความว่างเปล่า รอยยิ้มเย็นชานั้นแผ่กระจายรอบตัว เขารู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไป จนทุกความคิดทุกความกลัวทุกความทรงจำรวมกันเป็นสิ่งเดียวที่ไม่อาจแยกจากตัวเขา เสียงกระซิบแผ่วเบา บอกว่าสงครามไม่เคยจบ ไม่เคยอยู่ข้างนอก และไม่เคยปล่อยให้ใครหนี เขาคือสงคราม ร่างของเขาถูกดึงเข้าไปในความมืด ทุกสิ่งรอบตัวละลายเป็นหมอกหนาทึบ เสียงหัวใจและเสียงระเบิดรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ร่างกายชาไปทั้งตัวแต่สมองยังคงรับรู้ทุกอย่าง เงาที่เป็นตัวเขาเองเข้ามาใกล้ มือเย็นเฉียบสัมผัสไหล่เขา ความหวาดกลัวแผ่ซ่านจนเหมือนเลือดแข็งตัว ดวงตาของเงามองลึกเข้าไปในจิตใจ เห็นทุกความล้มเหลวทุกความผิดพลาดทุกความตายที่เขาเคยเห็น ลำธารสีดำสะท้อนใบหน้าที่ไม่ใช่ของเขา แต่ใบหน้านั้นยิ้มเย็นชาราวกับรู้ทุกความลับ เขาพยายามถอยหลังแต่เท้าเหมือนติดอยู่กับโลก ทุกก้าวเหมือนเดินอยู่บนความตายที่ไม่มีวันจบ เสียงกระซิบกลับดังขึ้นอีกครั้ง บอกว่าเขาไม่สามารถแยกตัวจากสงครามได้ มันเป็นส่วนหนึ่งของเขาแล้ว และทุกสิ่งรอบตัวจะกลืนเขาให้เป็นหนึ่งเดียวกับความสยดสยองนั้น ร่างของเขาสั่นสะท้านจนแทบล้ม หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก แต่ไม่ใช่ความตายที่รอเขา แต่เป็นความจริงที่โหดร้าย ว่าเขาคือสงคราม ความมืดรอบตัวเริ่มขยายตัว กลืนทุกสิ่งทุกอย่างจนแทบแยกไม่ออก เสียงหัวใจเขาเต้นแรงจนแทบระเบิด แต่กลับกลายเป็นจังหวะเดียวกับเสียงกรีดร้องของอดีตทั้งหมด ร่างของเขายืนอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า แต่ความว่างเปล่านั้นไม่ใช่ความสงบ มันเต็มไปด้วยแรงกดดันราวกับโลกทั้งใบกำลังบีบเขา ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยกลิ่นควันและเลือด และทุกสายตาที่เคยเห็นความตาย กลับหันมาจ้องเขา เงาที่เป็นตัวเขาเองก้าวเข้ามาใกล้ ดวงตาเย็นชามองลึกจนเหมือนเห็นทุกความคิด รอยยิ้มกว้างขึ้นเรื่อยๆ และเสียงหัวเราะที่ไม่มีใครได้ยินก้องอยู่รอบตัว เขาพยายามกรีดร้อง แต่เสียงไม่ออก ร่างกายหนักจนเหมือนถูกดินทับ มือพยายามยกปืน แต่ปืนหลุดมือและตกลงสู่ลำธารสีดำ และความเงียบเข้าปกคลุมทั้งหมด ไม่มีเสียงระเบิด ไม่มีเสียงกรีดร้อง มีเพียงร่างของเขาและเงาที่เหมือนเขา และในวินาทีนั้น เขารู้ชัดเจน ว่าเขาไม่เคยต่อสู้กับศัตรูภายนอก สงครามทั้งหมดอยู่ในตัวเขา และเขาไม่มีทางหนีจากมันได้อีก ร่างของเขายังคงยืนอยู่ท่ามกลางความมืด แต่ความมืดนั้นเหมือนมีชีวิต เคลื่อนไหวรอบตัว และดึงทุกความทรงจำของเขามาไว้รวมกัน เสียงหัวใจเต้นแรงจนเหมือนระเบิดภายใน แต่กลับเป็นจังหวะเดียวกับเสียงกรีดร้องของผู้ล่วงตาย ทุกความเจ็บปวด ทุกความกลัว ทุกความสับสน ถูกบีบอัดจนกลายเป็นแรงกดดันที่แทบทำลายเขา เงาของตัวเขาเองเข้ามาใกล้ มือเย็นจับไหล่เขาแน่น ดวงตาไร้ชีวิตจ้องลึกเข้าไปในจิตใจ เห็นทุกความบอบช้ำ ทุกความล้มเหลว ทุกความตาย เขาพยายามขยับตัวแต่เท้าเหมือนติดกับโลก ทุกการหายใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวาดกลัว น้ำในลำธารสีดำไหลเข้ารองเท้า เย็นจนกระดูกสั่นแต่ภายในร่างกายกลับร้อนจัด เสียงกระซิบเริ่มชัดเจน บอกว่าเขาไม่สามารถแยกตัวจากสงครามได้ สงครามอยู่ในตัวเขา และเขาคือสงคราม ไม่มีใครจะช่วย ไม่มีหนทางหลบหนี มีเพียงความสยดสยองที่กลืนกินตัวตนเขา ร่างของเขาสั่นสะท้าน ดวงตาเบิกกว้าง แต่ภาพที่เห็นไม่ใช่โลกที่เขารู้จัก ทุกสิ่งละลายรวมกันเป็นความมืดหนึ่งเดียว และในความเงียบสุดขีดนั้น เขารู้ว่าเขาได้กลายเป็นสิ่งที่เขากลัวที่สุด ร่างของเขายืนอยู่ท่ามกลางความมืด แต่ความมืดค่อยๆจางลง เสียงหัวใจที่เคยดังระเบิดกลับเป็นจังหวะที่สงบ เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนชั่วคราวเพื่อให้เขาหายใจ เงาของตัวเขาเองค่อยๆละลายไป เหลือเพียงร่างของเขาที่เปียกน้ำและเย็นเฉียบ ความกลัวยังคงอยู่แต่ไม่กดทับอีกต่อไป เขารู้สึกถึงความว่างเปล่าและความสงบปนกัน สายลมพัดเบาๆ พัดเอากลิ่นควันและฝุ่นออกไป ดวงอาทิตย์เริ่มส่องแสงอ่อนๆบนลำธาร น้ำใสสะท้อนแสงทอง ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเริ่มฟื้นคืนชีวิต เขานั่งลงข้างลำธาร มือเปล่าแตะน้ำเย็น สัมผัสนั้นทำให้ร่างกายและจิตใจสงบ อดีตและความสยดสยองยังอยู่ในความทรงจำ แต่ไม่สามารถควบคุมเขาได้อีก เขาหายใจลึก รู้สึกถึงความเป็นตัวตนของตัวเองกลับคืนมา สงครามภายนอกและสงครามภายใน ยังอยู่แต่ตอนนี้เขาเข้าใจมัน และพร้อมจะเดินต่อไปแม้โลกจะยังไม่สงบ สายตาของเขามองไปไกล ฟ้าสีทองและเงาแมกไม้เป็นสัญญาณว่าชีวิตยังดำเนินต่อไป เขาลุกขึ้น ก้าวออกจากความมืด พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับวันใหม่ แม้จะมีร่องรอยของสงครามอยู่ในใจ และในที่สุด ความสยดสยองก็กลายเป็นบทเรียน สงครามไม่ได้ทำลายเขาอย่างสมบูรณ์ แต่ทำให้เขาเข้มแข็ง และรู้จักค่าของชีวิตมากยิ่งขึ้น